สวัสดีค่ะ มาเจอกับอินใน int kung channel กันนะคะ
นี่ค่ะถึงใจเจ๋ง
วันนี้นะคะ อินก็จะมารีวิว นี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ค่ะ โอ้ย
มันเป็นแบบลูกอมตานกแก้ว
แล้วก็
กับ โกโก้
นี่ค่ะ
โกโก้อะไรไม่รู้อ่ะ แม่บอกว่ามันเป็นสมัยเด็กอ่ะ ที่แม่เคยกิน
ลูกอม โกโก้ หัวโตค่ะ
ของนี้ที่พี่ที่อินเคี้ยวนะคะ มันหมากฝรั่งตานกแก้วค่ะวิได้ไหมยอันนี้ถูกแล้วตานกแก้วค่ะเราจะมารีวิวกันเอาแม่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 
อันนี้คือ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ถามแม่แป๊บ สิ่งแรกนะคะ ที่อิงก็จะมารีวิวนั่นก็คือ อะไรอะหัวโตลูกอมโกโก้ <laughs> แม่ไปเจอที่ซื้อในห้างใช่ปะแม่
เป็นขนมโบราณค่ะ
นี่ค่ะ มาลองชิมกันแป๊บนึงค่ะหมากฝรั่งแป๊บ ขอตัวก่อนนะ
พี่เหมียวผมเห็นพี่เหมียว
โอเค เราจะมา
มีสกรีนในนี้อยู่ใช่ปะมามิยาใช่ไหม
รีวิว กันนะ
เออเอาเอาเดี๋ยวเอาไปตัดใส่โรลไคอร์ด
เฮ้ย
โอเคนะคะอิงก็
มีอันกับหัว มีอันกับ
ขอเปลี่ยนสถานที่นิดหน่อยนะคะ เพราะในร้านที่อินไทยในร้านมันแบบ
มีแม่
ลูกค้าแม่ค่ะ เข้ามาค่ะ เราจะมารีวิวอันนี้ค่ะ ลูกอมโกโก้เอ้ย
แล้วก็หมาฝรั่งตาโนแก้ว
โอโอเค เดี๋ยวเราจะมานี่กัน เดี๋ยวแกะ มาแกะหุยเดี๋ยว อ๋อ อันนี้ อันนี้แม่อิงแกะไปแล้วนี่ ในในกล่องกล่องประมาณนี้ มีอยู่แค่นี้ โคตรเล็กค่ะ ตอนแรกคิดว่ามันจะใหญ่ ๆ เนี่ย เล็กมากเลยอ่ะเดี๋ยวอิงจะลองชิมดู ไปผมกินเลยครับต้องเคี้ยวนะคะเคี้ยวจนรสชาติอร่อยมากงำงำมันเป็นเหมือนช็อกโกแลตแต่มันไม่กรุบมากอะอร่อย มันช็อกโกแลต อร่อยรสชาติอร่อยหวานหวานๆนะว่าเหมือนโกโก้ แล้วก็แบบ มันจะเป็นเหมือนแบบ
เหมือน
มันต้องเคี้ยวนะ
โกโก้
ถ้าถ้าไม่เคี้ยวมันจะไม่รู้รสชาติเค
เหมือนโกโก้ที่มันเป็นแท่งเล็กๆ ที่เอาไปไปโรยหน้าเครปหน้า
อ๋อ อันนั้นนะคะ
หน้าเค้กอันนั้น
เฮ้ย อันที่สองที่เราจะมารีวิว
ที่มันมีลายสี
นี่เลยค่ะหมากฝรั่งตานกแก
ตานกแก้
้
ว
ว
อืมกลับหัวกลับหัวกลับหัว
อ่ะแล้ว กับหัว โอเค
มีสีเขียวอันเดียวที่กลับหัว
อืม นั่นแหละ แล้วเขาบอกเลยนะแค่เรากินอันเดียวก็พอแล้ว มันหวานเกินมากเบาหวานจะขึ้นแล้ว <laughs> มันหวานหมดเลย
ไอ้ขนมพวกนี้มันหวานหวาน
หวานมาก ลูกอมตานกแก้วที่อิน เอ้ยไม่ใช่ลูกอมดิหมากฝรั่งตานกแก้วอะที่อินไปกินไปเมื่อตะกี้เคี้ยวไปตั้งนานยังไม่หายหวานเลยจริงๆมันไม่เหมือนหมากฝรั่งสมัยเนี้ยแบบเคี้ยวแป๊บเดียวก็หมดหวานแล้ว
มัน ไอ้นี่มันเหมือนเป็นสีไม่เหมือนกันแต่รสชาติเหมือนกัน
เหมือนกันเดทเลยนะคะ แค่
สีไม่เหมือน
ห่อมันเปลี่ยนและอีกจะเลือกสีฟ้านะคะ
ปลายฝนจะเลือกสีเหลือง
เริ่ม เฮ้ยสลับกันเลยพี่เจ้าสีเหลืองเอาว่ะพี่ขอสีเหลืองสลับโอเค เดี๋ยวเราจะแกะกันก่อนนะคะ นี่ค่ะที่มันออกมา มันมันคล้ายๆอะไรไม่รู้อ่ะ มันเหมือนที่ห่อหมากฝรั่งอ่ะเออ
หุ่นยนต์
เดี๋ยวเราแกะก่อน อุ้ย มันมันติดกันอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราแกะกันก่อน นี่มันจะเป็นอย่างนี้ของอิน ของปลายฝนก็เหมือนกันนะคะ เป็นอย่างนี้ โอเคนะของปลายฝนของอินเฮ้ยไม่เหมือนกันนี่ ของอินตัวผอมของปลายตัวอ้วน
ไหน
เนี่ยดูดิ มาดูดิ ดูดู
เฮ้ยต้องสลับกันดีเขาตัวผอมนะ
ไม่ ไม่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 พี่น้าสีเหลือง โอเคเราจะมาลองชิมกัน
เออแต่เขาตัวผอม
นี่
นี่เป็นรูปอย่างนี้
มันเหมือนกันทุกอันเลยนะคะ แต่แค่
ข้างล่างจะเป็นข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้
นี่ค่ะนี่ค่ะทำงี้ค่ะ
หน้าจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นตารางอย่างนี้
ข้างหลัง หน้า
นี่เห็นไหมโอเคเราจะมา
ด้านหลังอย่างนี้
ลองชิมกันเลยอืม
อืมแข็งจังเลยอ่ะ
แข็งมากอะ
อ๋อฟันจะหลุดแล้ว เฮ้ยจริงฟันปวดหมดแล้วอ่ะ
อื้อหือแข็งแข็ง
หวานแหละหวานกันเลยอ่ะ ใหญ่มากเลย
มันหวานมาก
แข็งหวานปวดฟันอ่ะ
เนี่ยคือจริงอ่ะ ตอนเนี้ยคือหมากฝรั่งสมัยเนี้ย มันก็แบบหายหายนั่นไปแล้วนะ อันนี้ยังไม่หายค่ะ
โอ้โหโคตรหวานหวานขึ้นกว่าเดิมอีก
เบาหวานขึ้นแน่นอนค่ะเชื่ออีกเลย
อันแรก หวานนิดหน่อย อันที่สองโคตรหวานเลยอะแหละ
อืม
อ้าว
เราเอาขอตัวไปเคี้ยวให้มันหายหวานแล้วก็สามารถเป่าหมากฝรั่งได้ ไม่รู้ว่าจะเป่าได้หรือเปล่านะคะ ขอตัวไปเคี้ยวก่อน อืม ตอนนี้นะคะเราเคี้ยวไม่เคี้ยวมาแต่ก่อนมันจะเป็นอันแบบสี่เหลี่ยมๆใหญ่ๆใช่ไหมทำให้เขามาเล็กมากเลย
โอ้ยเบื่อเด็กรีวิวค่ะ รีวิวที่อื่นได้ไหมคะเด็กค่ะ
ครับ ครับอาเปล่า
รีวิวแล้วไปลง YouTube เหรอ
เอาป่ะจานแก้ว
ให้น้องอันนึงไป ให้น้องอันนึงใครซื้อมาฝากอ่ะ
แม่
แม่
เอาลูกอมไหมปู
ฮะอะไรอ่ะ
หมาหมากฝรั่งเปรี้ยวมากเลยอ่ะ
อยู่งั้นแหละ
ไม่ใช่เปรี้ยวคือหวานโคตรๆเลย แข็ง.